สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะอยู่กับเอมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมี่นะคะจะมานำเสนอรถ Toyota Fortuner นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ Fortuner คันนี้นะคะเป็นปี 2014 นะคะ รุ่นพิเศษเลยนะคะ คือรุ่น Midnight Shine นะคะลูกค้าขานะคะเป็นรุ่นพิเศษของ Fortuner เลยนะคะ ด้วยสีสันนะคะจะเป็นสีเทาที่ไม่เหมือนคันอื่นนะคะ ลูกค้าขามาพร้อมล้อแม็กอัลลอยสีเทาควันบุหรี่อย่างนี้เลยนะคะลูกค้าบอกเลยนะคะว่าราคาไม่แพงนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ บอกเลยนะคะว่าด้วยรูปลักษณ์นะคะดีไซน์นะคะรถคันนี้นะคะคือดุดันมากเลยนะคะ ขี่ไปไหนนะคะสะกดสายตาทุกที่แน่นะคะ เพราะเลยบอกเลยนะคะว่าด้วยราคาไม่แพงนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 10,000 นะคะ 11,000 บาทนะคะ ลูกค้าขา นะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้า นะคะมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมอย่างนี้เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะลูกค้า นะคะบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆเลยนะคันนี้ นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ที่เปิดประตูนะคะจะเป็นโครเมียมนะคะลูกค้า นะคะด้านในนะคะจะคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ ตามคอนเซ็ปต์ของ Midnight Shine นะคะลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำด้านในนะคะ ลูกค้าขา ลายไม้ด้วยนะคะคันนี้มีลายไม้นะคะ กระจกมองข้างทั้ง4บานนะคะ กระจกทั้ง4บานนะคะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ลูกค้าขา นะคะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะคันนี้ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเล่นนะคะ จะเป็นเครื่องเล่น CD นะคะ CD USB นะคะ ลูกค้าขา แอร์นะคะจะเป็นแอร์ออโต้นะคะ โอเคนะคะ บอกเลยนะคะว่าด้านในนะคะ คุมโทนเป็นสีดำคือสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าขา นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ ราคาถูกมากเลยนะคะคันนี้ โอเคนะคะ ไฟนะคะด้านหลังนะคะ จะเป็นไฟสีขาวนะคะ บอกเลยนะคะว่าสะกดทุกสายตาแน่ๆนะคะ เพราะว่าสวยมากๆนะคะ ลูกค้า นะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 3,000 นะคะ D4D นะคะ ลูกค้าขา นะคะดูด้านหลังเลยนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ ลูกค้า นะคะจะมีช่องนะคะ เก็บนะคะ แม่แรงนะคะ เก็บแม่แรงนะคะกับถุงเครื่องมือนะคะอยู่ด้านนี้นะคะ มีถังดับเพลิงด้วยนะคะ กันไฟไหม้นะคะลูกค้าขานะคะเพื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะ สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ นะคะบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆเลยนะคะคันนี้ นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ Toyota Fortuner นะคะปี 2014 นะคะรุ่น Midnight Shine คันนี้นะคะ โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างนะคะลูกค้าขาหรือนะคะอยากเข้ามาดูรถคันนี้นะคะมาได้เลยนะคะที่เสรีไทยนะคะ95นะคะเลยมา20 เมตรนะคะลูกค้าก็จะเจอกับพวกเรานะคะเพชรยนต์นะคะเปิดทำการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะ วันนี้มีเพชรยนต์นะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวันที่เกิดเตือนน้ำตายใจสลายแหลกลงไป ใต้ทะเล